6 โมงครึ่งวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรกเที่ยง 15 นาทีนี้นะครับยังมีนักมวยอีกหนึ่งคนที่วิ่งลดน้ำหนักอยู่ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงรายละเอียดให้ได้ทราบกันนะครับผมวันนี้ทั้ง 4 คู่เลยก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยปวดหัวนิดหน่อยแต่เดี๋ยวมาว่ากันเปิดหัวด้วยเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับมรดกเพชรศิษย์บอลใต้นะครับคู่นี้เคยเสมอกันมานะครับก็เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาวันนี้มาเจอกันนะครับในพิกัด 105 ปอนด์นะครับก็เป๊ปซี่ก็ปล่อยๆมาปกติชก 101 102 ส่วนมรดกเพชรนะครับโอ้โหวันนี้มาตึงเลยมาตึงมาลด 2.4 ไม่พอนะครับมาถึงเวทีตอน 6 โมง ไม่รู้ว่าตอนนี้ 6 โมงครึ่งไม่รู้จะทำน้ำหนักผ่านตอนไหนเพราะว่าไม่ได้วิ่งไม่ได้มีความกระปี้กระเป๋าเลยผมมองว่าวันนี้ยังไงเป๊ปซี่วันนี้ดีกว่าแน่อยู่ที่ว่าจะครบยกหรือไม่ครบยกผมมองว่าคู่แรกเนี่ยน่ากดไม่ครบยกเลยนะน่าจะได้ลุ้นกันนะเสียน้อยได้มากนะคู่แรกรุ่นหน้ารูเป๊ปซี่ก็น่ากดไม่ครบยกด้วยสภาพมรดกเพชรมาไม่ค่อยดีเลยถึงแม้ว่าทีมงานสิงห์มาวินจะพามาแต่ดูสภาพเนื้อตัววันนี้หน้าตาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่คู่ที่2นะครับน้ำเพชรชอแชมเปี้ยนนะครับหรือว่าเพื่อไทยใหญ่นะครับเจอกับตองเอกอกัปปนาทนะครับน้ำเพชรตอนแรกจะเจอกับเจ้าวันชนะสอสุนันท์หรือว่าเจ้ากบภูเขาหรือว่าซอมจอมโวสิทธิยอดเซียนนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเอาตองเอมาเข้าเวรแทนเนื่องจากจอมโวหรือว่าวันชนะเดิมนะครับก็ไม่พร้อมชกนะครับผมเหมือนว่าจะมีอาการปัสสาวะไม่หยุดนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามาถึงยังไม่ทันกินอะไรเลยนะอยู่ดีก็ปัสสาวะไม่หยุดซะแล้วส่วนน้ำเพชรนะครับก็นะครับหรือว่าเพื่อไทยใหญ่ทำน้ำหนักมาแล้ว121ปอนด์นะครับก็ชั่งผ่านเรียบร้อยนะครับตองเอเนี่ยก็ไม่ได้ชั่งมาชกเลยตอนเที่ยงนะครับตองเอก็หายไปนานมากนะครับ 4-5 ปีได้นะครับก็ตั้งแต่ก่อนโควิดเลยส่วนน้ำเพชรนะครับก็ได้เคลื่อนไหวภูธรมา2ไฟต์นะครับก็ต้องดูครับว่าแรงปะทะจะเป็นยังไงแต่ผมซื้อการฟิตซ้อมของน้ำเพชรไปก่อนละกันคู่สามเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์นะครับ135มาลดจุด2ดีแม็กโยขาวแสนชัย135มา135พอดีนะน้ำหนักนี้สบายๆทั้งคู่นะครับเพชรเชียงยืนได้ใหญ่ดีแม็กได้หนาได้หลักเหลี่ยมนะครับส่วนเพชรเชียงยืนได้บรรยากาศได้ความใหญ่ได้ลูกขยันนะครับคู่นี้ผมชอบเพชรเชียงยืนซื้อความใหญ่ไปนะยังไงดีแม็กเนี่ยได้เคลื่อนไหวภูธรมา1ไฟเหมือนว่าเจอเพชรกลางนามาแพ้มานะครับแต่ผมก็มองว่าสภาพร่างกายยังเป็นรองเพชรเชียงยืนบวกบรรยากาศด้วยแล้วก็คู่เอกโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับมาเข้าเวรแทนมังเจเรนนะครับวันนี้มาขาดไปจุด3ส่วนพรพิทักษ์มา 142.5 ลดไปจุด5นะครับ พรพิทักษ์บอกเพิ่งเคยชกใหญ่ขนาดนี้ไฟแรกนะครับเคยชกใหญ่สุด136นะครับโจเซฟเนี่ยก็เขาบอกน้ำหนักดีเริ่มตึงทั้งที่ทำมาแค่2โลนะเป็นนักมวยที่ทำน้ำหนักไม่เก่งนะครับ มาแทนมีรายการกลางเดือนนะครับผมมองว่าการเต็มตัวโจเซฟเป็นรองพรพิทักษ์แน่ๆละนะครับแล้วก็พูดถึงหัวใจช่วงหลังเนี่ยพรพิทักษ์นี่จะดีกว่านะโจเซฟจะถอดก็ถอดดื้อๆเลยนะมีอย่างเดียวที่ได้เปรียบคือหน้าเสือแล้วก็ฝีมือนะแต่ผมมองว่านี่ความใหญ่พรพิทักษ์อันตรายเหลือเกินนะมองว่าเดินบทเบียดติดตัวมีโอกาสโจเซฟถ้าถอดได้นะครับฝากไว้4ตัวครับเป๊ปซี่น้ำเพชร แล้วก็เพชรชิงยืนปิดท้ายด้วยพรพิทักษ์นะครับรักและชอบและเชียร์เหมือนกันก็ตามกันมาได้นะครับผมก็ฝากไปด้วย เพจ Facebook YouTube Muaythai2000 ภาษาอังกฤษนะครับ MUAYTHAI2000 นะครับมีทั้งข้อมูลมีทั้งคลิปบทสัมภาษณ์นะครับมีทั้งจัดรายการให้ทัศนาทีเด็ดนะครับเอามาฝากกันในเกือบทุกๆวันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ